สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำผัดเผ็ดไก่กันค่ะ โดยเราจะใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ซื้อจากตลาดค่ะ วันนี้เราจะไม่ตำพริกแกงนะคะ เริ่มเลยนะคะ ก็คือเทน้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะ ผัดให้เขาหอมก่อนค่ะ พอพริกแกงของเราส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ อันนี้เราจะใส่แต่ไก่ก่อนนะคะ ส่วนตัวของเครื่องในค่ะ เรายังไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวขอตักก่อนออกก่อนค่ะ เครื่องในค่ะตักเครื่องในออกก่อนนะคะ มันมีหลงเหลืออยู่ค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอไก่ของเรานะคะ สุกได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เครื่องในลงไปค่ะ ใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ จากนั้นอย่าเพิ่งไปคนนะคะ เดี๋ยวเขาจะคาวค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ ตุ๋นเขานะคะ สักประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ลืมไปค่ะ ก่อนที่จะตุ๋นเขานะคะ เดี๋ยวเราใส่พวกเครื่องสมุนไพรนะคะ มีหอมแดง มีตะไคร้ มีข่าค่ะ ใส่ไปก่อนค่ะ แล้วก็อันนี้คือใบมะกรูดนะคะ ตุ๋นเขา 5-10 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นเขามาได้ 5 นาทีนะคะ การปรุงรสนะคะ เราจะปรุงด้วยน้ำปลาอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวน้ำเขาจะงวดลงไปเองค่ะ อันนี้คือใบมะกรูดที่เหลือค่ะ พอดีเรามีไข่อ่อนเหลืออยู่นะคะ แต่ว่ามันสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่ไปด้วยค่ะ อันนี้ไข่อ่อนเขาสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะ มันเหลือในตู้เย็นค่ะ พอน้ำเขาเริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบยี่หร่าลงไปค่ะ จากนั้นอันนี้นะคะก็คือใบกระเพราค่ะ ใส่ไปตามชอบเลยค่ะ แค่นี้เราก็ปิดเตาเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ผัดเผ็ดไก่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ